สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลคสช.นั้นมีเรื่องต้องให้ติดตามกันเยอะมากทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีจำนวนไม่น้อยที่เข้าข่ายการทำผิดหลักธรรมาภิบาลนะครับ การจัดซื้ออาวุธ การใช้มาตรา 44 ในการที่จะให้จีนสร้างรถไฟความเร็วสูง และล่าสุดการที่ครม.มีมติอนุมัติให้มีการสร้างหอชมเมืองกรุงเทพมหานครนะครับในวงเงิน 7,621 ล้านบาท โดยไม่ผ่านการประมูลนะครับ โดยหอชมเมืองดังกล่าวนั้นภาคเอกชนเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทในหุ้นส่วนของสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นส่วนใหญ่ รวมทั้งบริษัท CP เจริญโภคภัณฑ์ด้วยนะครับ หอชมเมืองดังกล่าวนั้นสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในกรุงเทพเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษานะครับ เพื่อที่จะยกระดับโครงสร้างทางปัญญาของเยาวชนและคนไทยนะครับ ซึ่งก็จะเน้นความโดดเด่นและเอกลักษณ์ของความเป็นไทยน้อมนำเอาศาสตร์ของพระราชามาใช้ในการดำเนินโครงการ โดยความร่วมมือกับรัฐบาลในรูปแบบประชารัฐนะครับ ส่วนสาเหตุที่ไม่เปิดโอกาสให้มีการประมูลนั้นทางรัฐบาลคสช.บอกว่าก็เกรงว่าจะเกิดความล่าช้า และอาจจะส่งผลกระทบต่อโครงการ และอาจจะไม่มีเอกชนรายใดสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่และใช้งบประมาณจำนวนมากนะครับ หอชมเมืองดังกล่าวจะปลูกสร้างในที่ราชพัสดุของกรมธนารักษ์นะครับ มีเนื้อที่ประมาณ 15 ไร่บนถนนเจริญนคร ซึ่งอยู่ในเขตคลองสานกรุงเทพมหานครนะครับ หอชมเมืองดังกล่าวนั้นจะมีความสูง 459 เมตร หรือประมาณ 24 ชั้นนะครับ หอคอยชั้นบนสุดก็จะประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เฉลิมพระเกียรติบูรพพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์การเรียนรู้และจุดชมวิวนะครับ โครงการนี้เป็นการร่วมทุนระหว่างเอกชน 2-3 รายใหญ่ 3 รายใหญ่ด้วยกันก็คือบริษัทสยามพิวัฒน์นะครับผู้ดำเนิน การหรือเจ้าของโครงการสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่และเครือเจริญโภคภัณฑ์รวมทั้งบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ เอกชนดังกล่าวนั้นก็จะเช่าที่ราชพัสดุในราคาปีละ 6.6 ล้านบาทในระยะเวลา 30 ปี ซึ่งถือว่าเป็นค่าเช่าที่ค่อนข้างจะถูกมาก และเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะมีการจำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับ โดยตั้งเป้าว่าในแต่ละปีจะสามารถจำหน่ายบัตรให้ได้ประมาณปีละ 1,054 ล้านบาท โดยจะจำหน่ายบัตรให้กับประชาชนทั่วไปเข้าชมบัตรละ 750 บาท ซึ่งถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะลดลง 50% นะครับ ซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะนำไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศลต่อไปนะครับ ในส่วนของรัฐบาลนั้นก็จะดูแลรับผิดชอบด้าน การสร้างสาธารณูปโภคทั้งหมดนะครับ รวมทั้งเส้นทางที่จะเข้าไปในโครงการดังกล่าวให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถไฟฟ้านะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่างบประมาณในการก่อสร้างซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 7,000 ล้านบาทนั้นก็จะเป็นการให้เอกชนนะครับปล่อยกู้ให้เอกชนในการที่จะก่อสร้าง แต่เรื่องของการใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลดังกล่าวนั้นก็ดูว่าจะหากไม่มีความโปร่งใสนะก็จะนำมาซึ่งคำถามและก็ความไม่ชอบธรรมต่างๆมากมาย ขณะเดียวกันนะครับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณในการแก้ปัญหานั้นก็มีอยู่มากเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณูปโภคเรื่องสวัสดิการต่างๆเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ประชาชนก็รอการแก้ปัญหานี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ มาฟังความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกของคนไทยที่เสียภาษีนะครับแล้วก็คิดอย่างไรกับการก่อสร้างหอชมเมืองดังกล่าวซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 7,000 ล้านบาทนี้นะครับพวกเขารู้สึกว่าจะได้ประโยชน์อะไรและมีความเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้นะครับจะพูดคุยกับคุณภัควดีวีระพาสพงศ์นะครับซึ่งก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมคนหนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณภัควดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากนะฮะที่ให้เกียรติคุยกันอีกครั้งหนึ่งเราทราบข้อมูลในเบื้องต้นนะฮะสำหรับหอชมเมืองที่ครม.มีการอนุมัติให้สร้างโดยไม่ผ่านการประมูลเนี่ย เอกชนจะเป็นคนสร้างและเอกชนจะใช้งบประมาณทั้งหมดในการก่อสร้างเพราะงั้นหลายคนก็บอกว่าก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งบประมาณแผ่นดินของประเทศอันนี้ถือว่าเกี่ยวกันไหมครับ
มันต้องเกี่ยวแน่นอนนะคะเพราะว่า
อืม
อย่างแรกก็คือเขาเช่าที่ราชพัสดุซึ่งถือว่าเป็นของหลวงนะคะแล้วก็เช่าในราคาถูกมาก
อืม อืม
นะคะ แล้วก็ เมื่อเช่าในราคาถูกมากแล้วเนี่ย มันก็เป็นคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือการให้เอกชนมาตั้งเป็นมูลนิธิ
อืม
ทำ คืออย่างน้อยมันก็ต้องมีรายได้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
ของการที่ถ้าเกิดเมื่อสร้างเสร็จต้องมีรายได้เกิดขึ้นแล้วก็
อืม
แต่ว่าเช่าที่หลวงในราคาถูกอย่างนี้ แบบนี้เนี่ยคือถือว่าเหมาะสมหรือไม่
อืม
นะคะแล้วก็นอกจากนี้พวกระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดนะคะการใช้ไฟฟ้า มันก็ต้องมี ทางการคมนาคมซึ่งบอกว่าจะมีการสร้างรถไฟฟ้าสีทองเข้าไปหาบริเวณของ
อืม อืม
แลนด์มาร์คอันใหม่อันนี้เนี่ยนะคะ
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า มันก็ต้องรัฐก็ต้องเข้าไปลงทุน
อืม
อยู่นะคะอาจจะเรียกว่าทำให้เกิดประโยชน์ต่อรอบข้างก็ได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีข้อตั้งข้อสังเกตว่ารถไฟฟ้าที่เข้าไปก็จะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยราคาที่ดินสูงขึ้น
อืม
นะคะ ก็น่าสนใจว่าต้องก็ควรจะมีการสืบหาว่าที่ดินในแถบนั้นเนี่ยในบริเวณทั้งหมดนั้นเป็นของใคร
อืม
แล้วใครได้ประโยชน์จาก
ครับ
ไอการที่การคมนาคมพื้นฐานเนี่ยเข้าไปแบบนี้
อืม ครับ
นะคะ
ครับถ้ามองในแง่ของรัฐบาลเนี่ยถือว่านี่คือความ การขัดกันในผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าหรือเป็นการไปเอื้อเอกชนจนมากเกินไปนำมาซึ่งรัฐเสียเปรียบหรือเปล่าถ้ามองในแง่ของประชาชนเองเนี่ยที่จะต้องเสียเปรียบกับเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีไหมฮะถ้า
มีแน่นอนเลยค่ะคืออย่างแรกสุดเลยนะคะว่าคือถ้ามองว่าประชาชนทุกคนเนี่ยคือเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยนะคะถ้าเกิดตามหลักแนวคิดอย่างนั้นเนี่ยการที่จะมีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่
อืม อืม
ที่ส่งผลกระทบ
อืม
ต่อผู้คนนะคะในแง่ทั้งในเชิงทัศนวิสัย
อืม
ในเชิงเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับการคมนาคมเกี่ยวกับการใช้สาธารณูปโภคทั้งหมดเข้ามาเนี่ย
อืม
มันเคยมีการคือบอกกล่าวให้ประชาชนรับรู้หรือยัง
อืม
นะคะมีการทำประชาพิจารณ์ไหมหรือว่าคือเรียกว่าไม่มีใครทราบเลยเรื่องนี้
อืม
เฉพาะในแง่ของการไม่ทราบเลยเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีส่วนในการที่จะ แสดงความคิดเห็นประชาชนไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรได้เลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดต่อประชาชนแล้วในฐานะของเจ้าของพื้นที่นะคะ
อืม
ก็คือหรือว่า ถึงไม่ใช่ประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นแต่เราก็ต้องมองว่าสิ่งที่ปลูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นอุจาดทัศน์ไหมอันนี
อืม้
ก็คืออันนี้เราไม่ได้ประณามหรือว่าไปกล่าวหาก่อนว่ามันจะเป็นอุจาดทัศน์
อืม
แต่หมายถึงว่า ก็มีการพูดกันในเรื่องนี้อยู่เยอะว่าทัศนวิสัยตรงนั้นเนี่ย ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันควรไหมที่จะมี สิ่งก่อสร้างที่สูงขนาดนั้นขึ้นมานะคะคือมันเหมาะสมไหมในเชิงภูมิสถาปัตย์อะไรแบบนี้
อืม อืม
นะคะมันไม่มีการปรึกษาหารือ ไม่มีการปรึกษาหารือไม่มีใครทราบแล้วก็อยู่ดีๆรัฐบาลก็
อืม
ยกสิ่งนี้ ยกโครงการขนาดใหญ่อันนี้เนี่ยไปให้กับเอกชนทำอันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดต่อประชาชน
อืม
อยู่เลยค่ะ
ครับโดยเหตุผลของรัฐบาลนะฮะเหตุผลข้อแรกที่ไม่มีการ เปิดประมูลโดยทั่วไปซึ่งมูลค่าของการก่อสร้างเนี่ยมากกว่า 5,000 ล้านซึ่งจะต้องเข้าไปสู่บอร์ดซูเปอร์บอร์ดในการเย็บพิจารณาแล้วก็ไม่มีการเปิดประมูลเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทางรัฐบาลบอกว่าก็เพราะว่าโครงการนี้มีความเร่งด่วนนะแล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ถ้าช้าไปนะเอกชนก็อาจจะไม่สนใจอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเหตุผลแบบนี้มันสามารถที่จะอ้างแล้วก็ฟังขึ้นไหมครับในการที่จะไม่เปิดประมูลให้เอกชนรายอื่นๆมาร่วมตามกฎหมายที่กำหนด
ค่ะคือก็ไม่ทราบกันว่ามันเร่งด่วนตรงไหนอะค่ะคือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนน่ะนะคะคือมันอาจจะเป็นโอเคมันอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศอื่นเขามีแลนด์มาร์คแบบนี้
อืม อืม อืม
แล้วเราอยากจะมีบ้างแต่เราไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นนะคะ
อืม
หรือว่าการที่จะมี ที่รัฐบาลคือเขาอ้างว่าจะมีการน้อมนำศาสตร์พระราชามาแสดงเอาไว้บน ข้างบนซึ่งอาจจะเป็นแนวคิดที่ดี
อืม
นะคะแต่ก็เราไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
อืม
ซึ่งยิ่งถ้าเกิดทำเช่นนั้นนี่ก็ควรที่ จะแบบมีการปรึกษาหารือมีการให้สังคมรับรู้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะ
อืม
มันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องรีบขนาดนั้นนะคะ
อืม
ก็ การเร่งรีบแบบนี้มันก็เลยทำให้ เกิดความรู้สึกว่าน่าสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมจะต้องรีบอะไรไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย โครงการเมกะโปรเจกต์คือโครงการใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคือจริงๆมันควรที่จะอยู่ใน โครงงานแผนพัฒนาประเทศหรืออะไรที่มีความเรียกว่าสมมุติถ้ามองว่าเป็นโครงการนี้มีความสำคัญในเชิงท่องเที่ยว
อืม
มันก็ควรจะสัมพันธ์กับ แผนงานท่องเที่ยวทั้งหมดทั่วประเทศใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ใช่คิดว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาก็สร้างลงไปหย่อมหนึ่งจะสร้างไปคิดจะทำก็ทำอีกหย่อมหนึ่งมันก็เป็นเหมือนกับคนที่ คิดไปทำไปไม่ได้มีแผนงานอะไรจริงจังอะค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้มันก็สะท้อนให้เห็นความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารประเทศของรัฐบาลทหารอยู่แล้ว
อืมครับ หอชมเมืองที่ว่าเนี่ยมันจะคุ้มกันไหมฮะในแง่ของประชาชนเองคือหมายถึงว่าประชาชนเองจะได้ประโยชน์จากไอ้โครงการหลายพันล้านแบบนี้แค่ไหนถึงแม้ว่าเอกชนจะสร้างแต่ว่าประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้รับประชาชนไทยจะได้รับโดยส่วนรวมมันจะ มากกว่าสิ่งที่เอกชนที่มาลงทุนสร้าง ดูแล้วมันใครมันจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน
คือมันแน่นอนประชาชนมันไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่หรอกค่ะคือจริงๆแล้วลักษณะของโครงการอย่างนี้มันเป็นโครงการที่เหมือนกับว่าเป็นการแสดงความยิ่งใหญ่ของประเทศนะคะมันเป็นโครงการมันเป็นลักษณะของการ
อืม อืม
เหมือนกับอวดไม่เราไม่อยากจะใช้คำว่าอวดก็ได้นะแต่จริงๆมันก็เป็นการอวดว่า
อืม
เรามีแลนด์มาร์คมันเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า ถ้ามันมีคำอยู่คำหนึ่งที่บางทีนักมนุษยวิทยาก็ใช้กันคือรัฐนาฏกรรมอะค่ะ
อืม
คือการแสดงความยิ่งใหญ่
อืม
คือการ แสดงอะไรไม่ได้ก็ต้องใช้วัตถุขนาดใหญ่ ใช่ไหมคะเหมือนกับเวลาที่ชอบเมืองไทยชอบทำอะไรใหญ่ที่สุดในโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม
ในขณะที่เศรษฐกิจเนี่ยเรากำลังย่ำแย่เนี่ยแทนที่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะไปทำโครงการอื่นนะคะพูดจริงๆแล้วอย่างเช่นโครงการในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงอะไรยังน่าจะสำคัญแล้วก็กระทบมีผลต่อชีวิตประชาชนมากกว่าในขณะที่รัฐบาลพยายามจะแก้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับที่เขาเรียกกันว่าบัตรทองหรือระบบประกันสุขภาพทั่วหน้า
ใช่ครับ อืม
นะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญพยายามที่จะแก้ให้ประชาชนร่วมจ่าย ตอนนี้เนี่ยมีความพยายามจะเก็บภาษีต่างๆมากขึ้นนะคะการเก็บภาษีของสรรพากรก็ไม่ถึงเป้าตลอดคือสภาพเศรษฐกิจตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้เอื้อต่อการที่จะไป
อืม
แสดงความยิ่งใหญ่ของประเทศในตอนนี้คือตอนนี้เราควรจะเอาตัวรอดก่อนราคา
อืม
สินค้าเกษตรก็ตกต่ำใช่ไหมคะ
อืม
ราคายางก็ตกต่ำราคาปาล์มน้ำมันก็ตกต่ำ คือเรื่องแล้วก็ การลงทุนก็ลดลง
อือฮึ
นะคะแม้กระทั่ง World Bank Thailand ก็เพิ่งออก ถ้าใครสนใจใน Facebook มีเพจของ World Bank Thailand เนี่ยนะคะเขาก็เพิ่งออกอินโฟกราฟิกไม่กี่วันนี้ออกอินโฟกราฟิกมาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจแย่แล้ว
อือฮึ อืม
นะคะ มันไม่ใช่เวลาของการแสดงนาฏกรรมแห่งความยิ่งใหญ่ของประเทศนะคะ
อืม ครับ
สิ่งนี้มันควรจะเกิดขึ้นตอนที่ประเทศเนี่ยกำลังรุ่งเรืองกำลังเรามีเงินเหลือใช้นะคะแล้วก็
อือฮึ
ถ้าเอามาต้องการที่จะสร้าง แสดงความคือมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกประเทศมันจะต้องพยายามแสดงความยิ่งใหญ่ของตัวเองอยู่ให้เกิดความภาคภูมิใจในชาติ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่มันควรจะเป็นสิ่งที่ทำหลังจากปากท้องของประชาชนนะคะ
อืมครับครับโครงการนี้มันเป็นเรื่องของการที่จะต้องมีกำไรมีการทำในเชิงธุรกิจด้วยอาจจะตั้งเป้าว่าจะต้องมีรายได้จากการขายบัตรประมาณปีละพันกว่าล้านเนี่ย แล้วถ้าสุดมันเจ๊งขึ้นมาแล้วฮะภาระนี้จะสุดท้าย รัฐบาลก็ต้องเข้าไปแบกรับอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นเรื่องข้อสงสัยที่หลายคนก็ตั้งว่าคือหนึ่งเนี่ยการให้เอกชนมาทำโดยเป็นลักษณะของมูลนิธิ
อืม
เราก็ไม่ทราบว่าในแง่ในเชิงกฎหมายเนี่ยมูลนิธิต้องมีความรับผิดรับชอบแค่ไหน
อืม
ถ้าเป็นเอกชนล้วนๆนะคะสมมุติเช่นเอกชนล้วนๆเขาสร้างสวนสนุกถ้าเขาขาดทุนเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีใครต้องเข้าไปรับผิดชอบไปอุ้มเขาใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นมูลนิธิเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่า
อืม
ต้องรัฐบาลต้องเอาเข้าไปอุ้มแค่ไหนและอย่างหนึ่งถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยบอกว่า ไม่ได้ลงทุนแต่รัฐบาลเนี่ยเหมือนกับมีส่วนของความเป็นเจ้าของอยู่เป็นหุ้นส่วน
อืม อืม
อยู่ด้วยนะคะอย่างน้อยก็เป็นการให้ใช้ที่
ใช่ครับ อืม
ราชพัสดุอยู่แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับรัฐบาลมีหุ้นส่วนอยู่ด้วย
อืม อืมครับ
เมื่อ สมมุติว่าเอกชนหรือมูลนิธิเนี่ยเกิดขาดทุนแล้วล้มไป
อืม
แต่สิ่งปลูกสร้างขนาดมโหฬารมันตั้งอยู่อะค่ะ
อืม
ยังไงยังไงรัฐบาลก็ต้องเข้าไปอุ้มเข้าไปรับผิดชอบ
ใช่ครับ อืม
จะปล่อยให้มันเป็น หอคอยร้างก็เป็นไปไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าก็สร้างมาแล้วขนาดนี้นะคะแล้วแถมแบบว่า
ครับ ใช่ครับอืม
โยง แถมว่ารัฐบาลเองก็บอกไปแล้วด้วยว่า มันจะเป็นเรื่องของแลนด์มาร์คเป็นเรื่องของการน้อมนำศาสตร์ของพระราชาอะไรแบบนี้ซึ่งก็เกี่ยวพันกับสถาบันสูงสุดแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
ถ้าหากว่ามูลนิธิทำงานไม่ประสบความสำเร็จเอกชนที่เข้ามา
อืม
ทำงานไม่ประสบความสำเร็จยังไงรัฐบาลก็ต้องเข้าไปอุ้ม
อืมครับครับแล้ว
มันก็กลายเป็นว่า ถ้าเกิดมีหนี้สินเกิดขึ้นกับโครงการนี้
อืม
นะคะรัฐบาลยังไงก็ต้องเข้าไปจัดการ
อืมครับ
ซึ่งก็หมายถึงภาษีประชาชนทั้งหมดก็ต้องเข้าไปอุ้มโครงการอยู่ดี
อืมครับครับเพราะว่าเอกชนทั้ง3รายที่เข้าไปทำเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น ถึงแม้ว่าสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จะถือหุ้นเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าการจะกู้เงินเนี่ยก็ต้องกู้จากธนาคารใช่ไหมฮะในการที่จะออกมาในการดำเนินการซึ่งแน่นอนธนาคารก็เป็นของรัฐบาลนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่กระทรวงการคลังก็ต้องเข้ามาดูแลซึ่งแน่นอนมันเกี่ยวข้องกับภาษีของประชาชนอยู่ดีนะครับ ข้อน่าสังเกตอันหนึ่งเหมือนกันก็คือว่าในโครงการที่เกี่ยวข้องกับสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ทำไมรัฐบาลไทยถึงไม่พยายามทำอะไรให้มันมีความโปร่งใสเพราะว่าในที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคำถามมากมายอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนในเรื่องของการที่จะใช้ความพิเศษความเงื่อนไขที่ไม่เป็นปกติธรรมดาในการดำเนินการนะฮะอันนี้มันก็มีอยู่แล้วมันเป็นความเคลือบแคลงสงสัยอยู่แล้วแต่ว่า มีในฐานะที่เป็นประชาชนไทยเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับความพยายามที่มีความลึกลับซ่อนเงื่อนอะไรต่างๆคือไม่พยายามที่จะให้มันเคลียร์ทั้งๆที่เป็นประเด็นที่ควรจะเคลียร์ให้มากในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์หรือการทำธุรกิจของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อันนี้คิดอย่างไรครับ
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว สำนักงานทรัพย์สินเนี่ยก็เป็น กลุ่มถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่มี มูลค่าสินทรัพย์ สูงมากเลยนะคะในประเทศไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็ควรคือจริงๆสำนักงานทรัพย์สินก็ควรที่จะอยู่ภายใต้กฎหมายแล้วก็
อืม
คือจะต้องมีการตรวจสอบมีการ เขาเรียกว่าอะไรการตรวจสอบบัญชีอะไรเหมือนกับบริษัทเอกชนทั่วไปนะคะแล้วก็ควรที่จะมีความโปร่งใส
อืม ครับ
นะคะแล้วก็หลายบริษัทก็อยู่ในตลาดหุ้นด้วย
อืม
นะคะก็ในจุดนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วมันคือ คือถ้าเกิดว่า อยู่ภายใต้การกำกับดูแลหรือกฎข้อบังคับทางการเงินทางธุรกิจเหมือนกับบริษัทอื่นๆเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยเกิดความสบายใจมากขึ้นนะคะและโดยเฉพาะในการดำเนินโครงการต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ อืม
มันก็จะทำให้ คือประชาชนเนี่ยก็จะเพราะว่าการดำเนินการเนี่ยคือเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ใหญ่มากเนี่ยการดำเนินการมันต้องกระทบประชาชนอยู่แล้วถ้าหากว่ามีความโปร่งใสเนี่ยประชาชนก็จะสบายใจมากกว่านี้ค่ะ
อืม อืมใช่ครับใช่ครับทีนี้อันนี้เราสมมุตินะฮะถ้าสมมติว่าโครงการนี้ดำเนินการไปแล้วนำมาซึ่งปัญหานะไม่ว่าจะกรณีใดกรณีหนึ่งหรือแม้แต่ข้อกังวลที่บอกว่าสุดท้ายถ้าหากว่ามันมีการขาดทุนขึ้นมาแล้วรัฐบาลต้องไปแบกรับเนี่ย ในฐานะประชาชนเราจะสามารถที่จะ
ค่ะ
เรียกร้องความเสียหายความผิดพลาดของการจัดการ แล้วนำไปสู่การชดเชยอะไรต่างๆให้ได้ไหมฮะหรือว่าเราจะเอาผิดยังไงถ้าหากว่าสุดท้ายมันไม่มีหลักประกันนี่ว่าถ้าเกิดธุรกิจนี้มันเจ๊งขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะต้องแบกรับมันอยู่แล้วรัฐบาลต้องแบกรับอยู่แล้วแต่ความเสียหายจากการแบกรับแบบนี้เนี่ยใครควรจะรับผิดชอบอันนี้เราจะมีมาตรการอะไรในอนาคตไหมครับหรือคิดว่าจะต้องมี แนวทางในการแก้ปัญหานี้อย่างไรในอนาคตนะ
มันเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ผ่านมาเนี่ยคือประเทศไทยเนี่ยมันก็มีปัญหานี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะอย่างโครงการโฮปเวลอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืมอืม
นะคะ ก็เป็นโครงการที่ คืออย่างที่ทราบก็เป็นเหมือนที่เขาเรียกเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความอัปยศนะคะ
อืมอืม
คือเป็นซากอยู่กลางเมืองนะคะที่แบบเกะกะอยู่เนี่ยค่ะที่ตอนนี้ก็จะมีการรื้อทิ้งอะไรเนี่ยค่ะก็ต้องมาเสียทรัพยากรในการรื้อทิ้งอีก
อืม อืม
พอถามว่าใครจะรับผิดเรื่องพวกนี้มันก็ไม่เคยมีสักครั้ง
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาของวัฒนธรรมการลอยนวลข
อืม
องผู้อำนาจทางการเมืองในประเทศไทยนะคะหรือไม่กระทั่งการโครงการสร้างเขื่อนหลายอันซึ่งอย่างเช่น
อืม
เขื่อนน้ำโจรนะคะเขื่
อืม
อนที่มีปัญหากับสมัชชาคนจนอย่างนี้ก็เป็นเขื่อนที่เคยถูกประเมินว่าเป็นเขื่อนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็
อืม
ผลดีน้อย
ครับ
น้อยมากอย่างเงี้ยนะคะไม่คุ้มกับการลงทุนแต่ก็ไม่มีใคร รับผิดชอบ นะคะแล้วก็สร้างความขัดแย้งกับชาวบ้านมาตลอดนะคะจนถึงปัจจุบันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ อืม
ขอโทษไม่ใช่เขื่อนน้ำจนเขื่อนปากมูล
อืม
นะคะ
ครับ
คือเป็นเขื่อนที่เคยถูกทางรู้สึกธนาคารโลกประเมินมา
อืม
นะคะเคยอ่านเจอว่าเป็นเขื่อนที่มีประสิทธิภาพด้อยมากไม่คุ้มการลงทุน
อืม
แต่มันสร้างปัญหาความขัดแย้งสูงมากจนถึงปัจจุบันอย่างนี้เป็นต้น
อืม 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 อืม
คือตรงจุดนี้เนี่ยถามว่าการรับผิดรับชอบเนี่ย ในเรื่องพวกนี้เนี่ยคือแน่นอนในรัฐบาลเผด็จการทหารเราก็ไม่มีทางจะไปเอาผิดได้นะคะเพราะเขาก็อภัยโทษตัวเองล่วงหน้านะคะไปเรียบร้อยหรือเขาก็ถือปืนขู่เอาไว้แล้วนะคะก็ต้อง
ใช่ครับ อืม อืม
รอรัฐบาลประชาธิปไตยอะค่ะ เพียงแต่ว่ามันก็ควรที่จะมีการสืบสาวเราเรื่องเอาจริงจังมากกว่านี้
อืม อืม
นะคะ
อืม
ต่อไปข้างหน้าแม้ว่าจะถ้าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเองสร้างปัญหาทิ้งไว้ก็ควรที่จะมีการ มีการรับผิดรับชอบเกิดขึ้นมันจะทำให้ผู้มีอำนาจทางการเมืองเวลาตัดสินใจเนี่ยก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
อืมใช่ครับครับขอบพระคุณคุณภัควดีมากครับที่ให้เกียรติในรายการแล้วก็กล้าหาญในการที่จะยืนยันพูดและก็วิจารณ์ในสิ่งที่ประชาชนเองอยากจะสะท้อนไปสู่ผู้มีอำนาจรัฐนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณภัควดีวีรภาสพงศ์นะครับซึ่งก็เป็น นักเคลื่อนไหวทางสังคมนักกิจกรรมที่เคลื่อนไหวในเรื่องของสิทธิเสรีภาพและก็ความโปร่งใสของรัฐบาลที่จะให้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็จะให้รัฐบาลนั้นสามารถที่จะดำเนินนโยบายแล้วก็ปฏิบัติตนให้อยู่ใน ทำนองครองธรรมหรือว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ นี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ